Say hi ค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะยังอยู่กับเกม Sword of Justice ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทุกคนมาแต่งตัวตัวละครนะคะ แล้วจะมาดูว่าความพิเศษของเกมนี้ที่บอกว่าสามารถปรับแต่งทุกอย่างได้อย่างละเอียด มันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเราก็จะมาเลือกตัวละครกันก่อนเลยว่าแบบเราจะใช้อาชีพอะไรในการเป็นตัวละครของเรานะคะ นิชชี่ก็เลือกนูมิน่านะคะ เป็นตัวละครของเราค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาปรับแต่งตัวละครของเรากันนะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะมี preset ให้เลือกนะคะ อันแรกมันจะเป็นเหมือนแบบชุดที่ทางเกมเขาเนี่ยเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราแบบอยากได้ชุดแบบไหนใส่สีอะไรหน้าแบบไหนนะคะ เขาก็จะจัดมาให้ทั้งหมดเลยทั้งทรงผมหน้าตารวมถึงชุด แล้วก็จะมีแบบที่มีคนออกแบบไว้เป็นชุด preset ให้เราสามารถกดเพื่อแบบว่าเอา preset ที่มีอยู่แล้วมาใช้เป็นตัวละครของเราเลยก็ทำได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยมันก็จะมี preset ที่คนทั่วไปเป็นคนลงเอาไว้นะคะ เราก็เลือกจิ้มได้เลยว่าแบบเราอยากได้แบบไหน ถัดมานะคะก็จะเป็นทรงผม ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเป็นทรงผมที่มาพร้อมกับแบบลุคด้วย ก็จะมีการแบบเพิ่มหน้าตาเพิ่มแบบ เรียกว่าอะไรอะ เป็นการแต่งผิว แต่งหน้าแหละทุกคนสามารถใช้รูปของตัวเองนะคะในการปรับแต่งหน้าตาของตัวละครของเราได้ด้วย โดยการที่เราจะถ่ายหรือว่าจะใช้รูปที่มีอยู่แล้วนะคะ ในการปรับแต่งได้ นี่รวมถึงตอนนี้นะคะ ก็สามารถใช้แบบคำสั่งที่เราอยากได้ตาแบบไหนหน้าแบบไหนก็สามารถพิมพ์ลงไปแล้วก็ให้ AI เขาเนี่ยจัดการรูปร่างหน้าตาของเราได้ด้วยค่ะทุกคนมันแบบ perfect มากๆเลย ต่อมาที่ทำให้นิชชี่รู้สึกว้าวสุดๆเลยนะคะ ก็คือความละเอียดในการปรับโครงหน้าต่างๆของเจ้าตัวละครของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะคะ นิชชี่อยู่กับเวลานี้นานมากๆนะคะ เพื่อปรับแต่งเพราะว่าเขามีลูกเล่นให้เลือกเยอะมากๆเลยตั้งแต่แบบโครงหน้านะคะ เราสามารถแบบปรับหน้าผากจมูกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยต้องการให้มันแบบเป็นยังไงนะคะ โปรแกรมนี้เขาสามารถทำได้ทั้งโครงหน้าเลย ปากจมูกโหนกแก้มคิ้วตาหูนะคะทำได้ทั้งหมดเลย ก็คือเรียกได้ว่าใครอยากจัดแบบไหนจัดไปได้เลยนะคะ มันค่อนข้างจะแบบละเอียดมากๆ รวมถึงเนี่ยเราสามารถเลือกลายคอนแทคเลนส์สีตา ใส่ได้ทุกอย่างอย่างละเอียดเลย นี่ เห็นไหมทุกคนมันแบบจึ้งมากๆนะคะ เนี่ยพอเราเลือกแบบ ลายคอนแทคเลนส์แล้วเรายังสามารถมาปรับสีตาให้แบบเป็นตาที่เราชอบได้อีกด้วยนะคะ ก็คือใช้เวลาปรับตรงเนี้ยประมาณเกือบชั่วโมงเลยทุกคน แล้วถ้าสมมติว่าใครอะอยากไปเล่นเกมแล้วยังไม่มีเวลาปรับ ก็สามารถเข้าไปเล่นเกมก่อนได้แล้ว ว่างๆตอนไหนค่อยย้อนกลับมาปรับแต่งอีกครั้งก็ทำได้นะคะทุกคน
พอเราเลือกสีตาเสร็จนะคะ ก็ยังมาแต่งเติมต่อได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบลุคของหน้าตา ขนตา คิ้ว หรือว่าจะเป็นแบบอายไลเนอร์ต่างๆ สีปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถปรับได้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะทุกคน contour หน้า แล้วก็ยังสามารถแบบ เติมร่องรอยต่างๆนะคะ เหมือนเป็นแบบเขียนหน้า เขียนหน้าผาก เขียนแบบ ข้างแก้มอะไรแบบนี้ได้อีกนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยว่าอยากให้ตัวละครเราออกมาเป็นแบบไหนค่ะ
แล้วทุกคนดูตรงนี้นะคะ ขนาดแบบว่ารูปร่างทรวดทรงองค์เอวคอหน้าอกหรือทุกอย่างอะ ก็คือโปรแกรมสามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะคะ มาทุกคนพร้อมไปดูแบบ ภาพ ของตัวละครของนิชชี่สุดท้ายกันแล้วหรือยังคะว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปการแต่งตัวให้กับโมเดลของเราวันนี้นะคะ ใครที่แบบว่ายังลังเลอยู่ว่าจะเล่นเกมนี้ดีไหม ลองมาดูการแต่งตัวหรือว่าการปรับแต่ง character ตามที่เราอยากได้ดูนะคะ อาจจะทำให้เกมออกมามีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปลองเล่นกันดูนะคะกับเกม Sword of Justice ค่ะ